อ้อมนั่ง
ไม่แล้วตอนนั้น
กลางคืน
ไม่ตอนนั้นเฮียมีอาการยัง
เดี๋ยวน่าจะเล่าฟัง อันนี้เบิ้มนั่ง อ้อมนั่ง
อืม
เจ๊นั่งตรงนี้ตาล่านั่งเหมือนแองจี้เนี่ย แอร์มันก็พุ่งมาตรงนี้ใช่ไหมเบิ้มก็จามชิวแล้วก็
อืม โอ้
อุ้ยเจ็บคอเขาว่าอย่างนี้
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเชื้อออกมาแล้ว
เขาบอกว่าเขาเจ็บคอ เขาบอกเขาเป็นอย่างนี้ประจำแบบว่าเขาเหมือนเขาจะเหมือนจะเป็นแบบเหมือนภูมิแพ้อะไรประมาณนี้เขาเป็นแบบ
เหมือนภูมิแพ้อืม
อย่างเงี้ยตลอดแล้วก็ <coughs> อย่างเงี้ย เขาเลยบอก
แล้วที่
แล้วเขาก็ข้ามมา
เฮียเขาใส่หน้ากากไหมตอนที่อยู่ด้วยกัน
อ้อมใส่ อ้อมใส่ล่าจิบเบียร์เจ้ไม่ใส่
อืม อืม
เจ้นั่งอยู่ตรงนี้เขาก็เลยอ้อมมา
อืม
มานั่งข้างๆเจ้ นั่นแหละ ก็กินกัน จนจะไปนอน เขาก็บอกว่าเขาเจ็บคอ เจ้ก็ได้ไปเอายาฟ้าทลายโจรให้กินก่อนนอน เจ้ก็บอกว่า เอาที่ตรวจอยู่ข้างล่างมีลงไปลองไปแย่ดูอะไรบ้างอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยเขาบอกไม่เป็นไรหรอกเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็นอน ยันเช้ามา เจ๊ยังไม่ตื่นเลย
ก็นอนแล้วคืนนั้นน่ะ
ก็บอกว่าแล้วก็เขาก็ยังไม่ตื่นเลยแล้วเขาตื่นมาเจ๊ยังไม่ตื่นเขาก็ ออกจากห้องน้ำมา แม่มึง2 ขีดว่ะ พูดอย่างนี้
ช็อกไหมตอนที่เฮียบอกช็อกไหม
ใจแวบเลยสิ
ไม่ช็อกหรอกแต่ว่าอ้าวตกใจฉันบอกเธอแล้วฉันบอกให้เธอตรวจก่